นะคะว่าภูมิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
The first thing I do when I wake up in the morning is I get on my computer and I open up Google.
ใช้อะไร ใช้อะไร บ้างถึงได้หน้าใส ใช้อะไรบ้างถึงได้หน้าใส
That's my homepage, and that's where I start.
ผลิตภัณฑ์แรกคือ
Check the weather, Cincinnati, and Dakota.
เดตตอลนะ คะสีชมพูไม่ค่อยดี ใช้สี
The first thing I do is check out 49ers.
ขาวดี กว่า ไม่ใช่ทุกอย่างที่สีเขียวแล้วจะดีไม่ใช่นะ
The Cowboys. The Saints.
หมายถึงว่าเดตตอลมันจะเหมือนว่าเป็น
I'm following the presidential race narrow my time to skip state facts.
เขียนอยู่แล้วหน้า กระป๋องเป็นสกินแคร์ไง
I just type in what movie in my zip code and it'll
จริงๆถ้า เป็นสกินแคร์มันก็ จะแลดูจะแบบว่ากลิ่นมันไม่ค่อย work นะถ้าจะปรับก็จะดี ปรับให้ดีกว่านี้หน่อยก็ดี เดี๋ยวให้บอกให้ว่าใช้อะไรถึงได้หน้าใสนะจ๊ะสะอาดนั่นเองใช้ไม่ต้องใช้ตามทุกอย่างไม่ค่อย work เท่าไหร่ฉันน่าจะปรับหลายอย่างเลย <laughs> เนื่องจากเดนทิเต้สามก็แบบมีเกลือกับทำให้เมนทอลเย็นแม่ฉันอุ้มแมว อันนี้เคลือบผมทำให้ผมเงาดำเงางาม109 บาท <laughs> อันนี้คือลิสเตอรีนหลังบ้วนปาก เวลากินอะไรเหม็นๆ <laughs> อันนี้คือยาสระผม แม่งใช้แอมเวย์ปะ อันนี้คือเจลล้างมือสีเขียว แพงแอมเวย์อ่ะ อันนี้คือคาวหมาที่ฉันบอกดีที่สุดดีที่สุดของตัวนี้190 กว่าบาท ไม่เกิน200เนี่ย1,000 มิลลิกรัม แล้วก็แลคตาซิดอันนี้แลคตาซิดฉันจะเอามาเทใส่อันนี้ ฉันต้องซื้อขวดใหญ่2 ขวด และ อันนี้คือเกลือขัดผิวของเขามา อันนี้ก็ดีเกลือขัดผิวทำให้ผิวใส นานๆขัดทีขัดบ่อยๆแล้วไม่ดี อันนี้คือผงสมุนไพรที่ซื้อมาหลายๆห่อแล้วก็ใส่ไว้ในนี้แต่มีผงสมุนไพรแบบห่อใหญ่ด้วยห่อใหญ่ๆห่อละ29 บาท แล้วมาเทรวมเป็นสมุนไพรพอกหน้า มีว่านู่นนี่นั่นด้วยอันนี้คือแปรงสีฟันของฉัน มี charcoal มีอะไรอย่างนี้นะ มันก็มีอันนี้ไว้พอกหน้าไว้ผสมไม่ผสมอันนั้นขมิ้นชันพอแม่ฉันบอกว่าขมิ้นชันทาผิวแล้วทำให้หายคันใช่ไหมทำให้แก้ผิวอักเสบได้แม่ฉันบอก แม่ฉันเป็นคนที่เริ่มเรื่องสมุนไพรมาก่อนเลยนะทั้งนั้นที่เป็นแม่ค้าไม่ได้การศึกษาสูงนะไม่ได้นักศึกษาแบบเราอย่างนี้นะ นั่นดิ เดี๋ยวนี้อะไรก็เจริญ อันนี้คือน้ำผึ้งใช้ผสมกับผงสมุนไพรก็เก็บไว้ไม่ได้จะใช้หมดทีเดียว อันนี้คือผักปลอดสารพิษที่มิโกะขายน้ามิโกะฉันขาย ผักที่ตลาดท่าดินแดงส่วนแม่ขายผักผลไม้ที่ตลาดบางแคหลังวันเดอร์ค่ะไปอุดหนุนแม่ได้ <laughs> ที่ตลาดบางแคหลังวันเดอร์แม่ฉันอุ้มแมว <laughs> ตลกแม่มองแล้วแม่หัวเราะนี่มาแม่ ออกรายการ <laughs> รายการฉันเอง แม่อุ้มแมวอยู่ บ้านฉันรักแมวมาก ฉันอ่ะแกถ้าแกเอาเด็กเตาล้างอาบน้ำให้ลูกแมวบ่อยๆแมวมันแมวอ่ะจะไม่สบายนะนะฉันต้องไปซื้อเนี่ย หยอดไอ้น่ะที่ยาหยอดตามมาหยอดเลยอันนี้เสื้อแผ่นจี้ฉันเอง ฉันไม่ค่อยใส่หรอกเสื้อในก็ไม่ใส่อยู่บ้าน <laughs>